เลื่อนได้เลย
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
คือได้เป็นหนึ่งในสี่ห้องที่เป็นสกู๊ปหลักของเล่ม ชื่อห้องว่า Super Functional Room
อ่า test แสง test แสงนะครับ โอเคนะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NutApiwich นะครับ หายหน้าหายตากันไปตั้งนานนะฮะ วันนี้นัทจะพาทุกคนไปดูคอนโดคอนโดหนึ่งที่พิเศษมากๆนะฮะ แต่ว่าพิเศษยังไงเนี่ยนัทเองก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเป็นคอนโดของเพื่อนมาร์กนะครับ แล้วมาร์กก็บอกว่าพิเศษมากๆ อยากจะแบบให้ไปไปถ่ายรีวิวเนาะทำไมถึงอยากให้ไปมากเลยอะ
อยากอยากให้ทุกคนเห็นว่าเป็นยังไง
คือคอนโดเนี้ยสร้างเสร็จมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนัทอ่ะก็ไม่ได้มาถ่ายทีนึงแล้วมาก็คะยั้นคะยอตั้งแต่ day one เลยนะ ตั้งแต่แบบก่อนสร้างจนแบบสร้างเสร็จก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแบบจะดีจะพิเศษอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ คอนโดเนี่ยก็อยู่ตรงsathorn นะครับมาแล้วเจ้าของคอนโด ใครอยากเห็นไทยครั้งแรกก็คืออยู่ที่คลิปแมนดารินนะฮะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์เอาไว้ให้ พิเศษยังไงคอนโด
เดี๋ยวมาดูกัน
ทำไมวะ คอนโดนี้มันมีอะไรวะ ฮะ
ยังไม่อาบน้ำเนี่ย
ดูชุดดิ
เดี๋ยวรอก่อนยังไม่อาบน้ำ
นี่คือวันวันนี้ทำอะไรบ้าง
วันนี้ก็เคลียร์บ้านตามภาษาวันอาทิตย์
อ๋อ
ก็คือทำนู่นทำนี่เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงาน
อืม work from home ไหม
เมื่อวานก็ไปธุระ
work from home อยู่ฮะ
มา
มีคำถามให้กับผู้ชมนิดนึงว่า
ว่า
ถ้าเลิกอาบน้ำได้ครั้งเดียว จะอาบน้ำเมื่อไหร่ ตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก่อนนอน
ก็ตอนกลางคืนปะ
แต่อันเนี้ยตอนกลางคืนไม่อาบน้ำเว้ย
เอาตอนเช้าเหรอ
ตอนคืนไม่อาบเพราะว่า
แล้ว
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าอาบน้ำตอน
แล้วเชื้อโรคอะสมมติเดินออกไปข้างนอกแล้วเจอโควิดแล้วไม่อาบน้ำแล้วเชื้อโรคก็ติดติดเสื้อผ้าติดแบบเตียงอยู่อะ
แล้ว
ก็ซักเตียงทุกวัน
แล้วถ้าเกิดว่าออกไปทำงานอย่างเงี้ยอาบตอนเช้าแล้วตอนเย็นกลับมาอาบปะ
ไม่อาบแล้ว
จริงปะ
จริง
นี่ซีเรียสโกหกนี่
จริง
แล้วอันนี้คือไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อเช้าของเมื่อวาน
ตัดตัด ตัดออกได้นะ ตัดออกได้นะตรงนี้
ไม่เอาไม่ตัด
ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้
อืมเฮ้ยห้องก็ดีอยู่นะ
เออทายแล้วมันยังไงอ่ะแล้วมันดียังไงมันก็คือห้องทั่วไปปะ
อาบน้ำก่อน
อะไรนะ
อาบน้ำก่อน
อ่ะโอเคขอให้เวลาเพื่อนไปอาบน้ำก่อนนะครับไหนดูห้องน้ำหน่อยดูห้องน้ำหน่อยโอ้ยของเยอะมาก
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน อ่าห้องน้ำเรา
นี่คือใช้หมดเลยหรือไว้โชว์
เราโชว์และใช้ด้วยไง
อ๋ออ๋อนี่ auto ปะ auto ปะ
อันนี้ไม่ auto อาบน้ำแล้วเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะไปอาบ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  โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผม เห็นมาบอกว่าที่ห้องอ่ะได้ลงนิตยสารด้วย
ใช่นิตยสาร The Room
Element ไหม Element
Element ไม่ใช่
นี่เคยนี่ได้ลง Element ด้วยนะครับแต่คนใครยังไม่ดูนะเดี๋ยวแปะไว้ให้
เอาไปออกออกกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อ่าเริ่ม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 
ก็คือเล่มนี้ตะดา
อืม
ก็คือได้เป็นหนึ่งในสี่ห้องที่เป็นสกู๊ปหลักของเล่ม ที่มันจะโชว์เรื่อง interior แบบที่เป็น monthly ก็คือเป็นชื่อห้องว่า Super Functional Room
อ่าคือกำลังจะบอกว่าห้องนี้เป็นแบบค่อนข้าง functional
Functional เบอร์หนึ่งในพื้นที่ที่จำกัด
มันดูแบบ spacious มากๆ functional ไหนทำอะไรได้บ้าง functional
โอเคก็คือตู้เนี้ยมันมีอะไรมากกว่านั้น อันดับแรกเดี๋ยวให้ดูเรื่องของการเก็บของข้างในก่อนเนาะเดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลย
โอ้โห มันแบบเป็นตู้ในตู้อ่ะ ดูดิ
อ่ะ
ดู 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 ดูด้านขวาดิ เนี่ย
ก็คือ
คือตอนแรกนึกว่าเปิดออกมาก็เป็นแบบ ดูดิ มีชั้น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 
ก็คือข้างในจะรกจะยังไงเรื่องของมันเลย
เออ
แต่เวลาปิดตู้ปุ๊บ
แต่แค่ข้างนอกต้องสวย
ข้างนอกต้องเรียบร้อย
นี่คือแบ่ง section มาว่าอะไร อะไรเป็นอะไร
อ๋อโอเค ตรงเนี้ยมีสองฟังก์ชันเนาะ ตรงที่ตากล้องยืนอยู่จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวเนี่ยเราก็ต้องมาหยิบพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับห้องครัวเนาะทำกาแฟ ต้มน้ำร้อนแล้วก็ทิชชู่ต่างๆ แล้วก็ทำอะไรพังแล้วครับตากล้อง เดี๋ยวมีเรื่องนะเดี๋ยวมีเรื่องนะ
อะไร
ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามีเก้าอี้ แล้วก็ตอนเช้าเวลาเราลงมาก่อนออกจากห้องเนาะเราก็คือจะมานั่งตรงนี้ใส่ถุงเท้าอะไรแล้วก็แล้วก็หยิบแมสหยิบพวกแบบกระเป๋าตังค์ต่างๆ
อ่า อ่า
แล้วก็ accessory จะเก็บตรงนี้กุญแจรถอะไรอย่างเงี้ย
ดี ดีดีดี
ตรงนี้เลยแล้วก็ทุกอย่างชั้นปรับได้หมดเราก็เลย adjust แขวนหมวกอะไรได้ก็เล็กๆ แต่ว่ามันก็ช่วยให้เรารู้สึกว่าห้องเล็กๆเนี่ยมันใช้งานอย่าง smooth
ดูแบบดูมินิมอลดูแบบญี่ปุ่นนะนะ
ใช่แต่ว่าฟังก์ชันที่บอกก็คือ
อ่า
ค่อนข้าง multi เนาะโอเค แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ค่อนข้างจะ proudly present เพราะว่า
ทำอะไรอีก
ดูอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรเนาะก็คืออันเนี้ยสังเกตว่าเรามีโต๊ะกินข้าวอ่ะเราจะมีโต๊ะญี่ปุ่นตรงนี้หนึ่งตัว แล้วเวลาทำงานหรือว่าเวลาจะกินข้าวสองคน หรือว่าอยากนั่งเก้าอี้ตัวที่มีอยู่เนี่ย
อ่า
เราสามารถเปิดตู้ข้างล่างขึ้นมา ซึ่งตู้ข้างล่างเนี่ยเราก็เก็บของจิปาถะไป แล้วเราเปิดภายในข้างบนมาปุ๊บ้
เฮ ย
เฮ้ย
นั่งกินข้าวได้ด้วยอ่ะ
ใช่คือกลายเป็นว่ามันก็นั่งได้สองคน ก็กินข้าวได้
เฮ้ยเออว่ะ เฮ้ย
แล้วพวกซอสอะไรเงี้ยนัดไม่ต้องเดินไปที่ครัวเลยนัดก็หยิบ
เออว่ะ
ใส่โชยุใส่อะไรได้หมดอ่ะลอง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 
ไหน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 เอากล่องมาดิ นี่นี่นี่เราลองนึกภาพว่าเรานั่งกินแบบ
ลองลอง
seasoning ลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยญี่ปุ่นมันต้องอันนี้ญี่ปุ่นมันต้องอันนี้
เออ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอเฮ้
ประมาณนี้ก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็สนุกดี
ย เออว่ะ เออ
ปุ๊บพอเรากินเสร็จเราก็ย้ายมานั่งดูทีวีตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ปิดโต๊ะไปก็ไม่มีอะไร
อ่า
นี่ก็ soft close ไปปล่อย
อุ้ย soft close ด้วย
ใช่
อุ้ย soft close ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบชอบแบบที่มันแบบ
นี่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 ดูนะ
มันก็ไม่ได้พิเศษ
อันนี้เพิ่งเห็น
ดูนะ
อะไร
เหมือนกัน
ดูนะแบบ
มีหนามนะระวัง
เฮ้ยชอบมุมนี้มากเลยอะมาร์ค
อ่าเข้ามาดูก่อนเราไม่ซื้ออะไรใหม่เลยเราซื้อพวกพวกตลาดญี่ปุ่นมือสองมันไม่แพงด้วยแล้วมันก็ดูสวยดี
อื
แต่กลัวผีอยู่เด้อ
ม อืมอืมอืม
ตู้นี้มีทั้งหมดสาม สามฝั่งเนาะเมื่อกี้ดูไปแล้วสองฝั่งฝั่งนี้ก็อยากจะโชว์ให้ดูเพราะว่า
เฮ้ยฝั่งนี้มีอีกเหรอ
มีอีกมีอีกฝั่งนี้ ฟังก์ชันก็จะรองรับตรงที่ว่าเราอยู่ตรงนี้คือ living room ตรงนี้มันก็จะต้องมีอะไรที่มัน relate กันอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูจริงๆเรายังไม่ได้เก็บของอะไรที่มันแบบ
โอ
ค่อนข้างขนาดนั้น
้
ก็เก็บค่อนข้างเก็บแบบยังมั่วตัวอยู่แต่ว่าตรงนี้ก็เป็น
เดี๋ยวนะ
stationery เวลาเรานั่งทำงานมันก็จะอยู่ใกล้
อืมเฮ้ยมีเตามีเตารีดด้วย
ส่วน ใช่ใช่ใช่มีโต๊ะมีโต๊ะรีดผ้า
รีดผ้าตรงนี้ได้เลยเหรอ
ก็คืออ่ะสมมติว่าเราปิดนี่ก่อน ปึ๊บเราก็ เราก็ดึงน้องเขาออกมา แล้วเราก็ ปึ๊บ นี่ก็เสียบปลั๊ก
อ่ารีดผ้าไปรีดผ้าไปดูทีวีไปอย่างงี้
ใช่แต่ว่ามันใกล้ทีวีมากเราเราเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้ดูว่ามันจะถอย
เจ๋งมากอ่ะอันนี้ที่แบบ
อ่ะงั้นลองงั้นลองดู
ที่แบบแม่บ้านแม่บ้านทุกคนจะต้องชอบแบบรีดไปแล้วก็ดูแบบอีทไกด์ดู NutApiwich ไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สุดยอด
เฮ้ยมันดีมากเลย
หลายๆคนอาจจะงงว่า รีดผ้าเนี่ยมันรีดหน้าทีวีมันใกล้มากเนาะมันก็อันตรายทีเนี้ยไคลแม็กซ์มันก็คือว่าตู้ตัวเนี้ยมันสามารถเลื่อนได้
ฮะ
เลื่อนได้มันเลื่อนได้มันจะเปลี่ยน
เลื่อนได้
space ตรงนี้ด้วยจากที่ว่าเฮ้ยมันมีตู้ตรงนี้มีหน้าต่างตรงนี้มันมันล้อมไปด้วยตู้อย่างเงี้ยเราสามารถเปลี่ยน space ได้เลื่อนได้เลย
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
เราก็คือเลื่อนทุกอย่างไป ให้มัน ไปอยู่ position นี้
เฮ้ย
ก็กลายเป็นว่าตรงตรงเนี้ย
มันก็เออกลายเป็นอีกหมูหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือตอนแรกตรงนี้มันแคบๆเออ
ใช่ตรงนี้มันก็จะกว้างขึ้นเวลาเพื่อนมาหรือว่าเวลามีคนเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็สามารถใช้ space ตรงนี้ได้มากขึ้น
เออว่ะกลายเป็นแบบ
เนาะ อ่ะ
มันนั่งตรงนี้ได้เลยอ่ะเฮ้ย
อ่ะ เราก็จะมีพวก อุปกรณ์เล็กๆที่มันมีความญี่ปุ่น
มันดีอ่ะที่ตรงนี้เหมือน
ญี่ปุ่นนั่นแหละ
โต๊ะญี่ปุ่นเลยเอาขาสอดเอาขาสอดเข้าไปได้อ่ะทุกคน
ใช่ ใช่เนี่ยก็คือนั่งได้นั่งได้สามคนไม่ได้เยอะแต่ว่าเราอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
เออ อืมแต่ว่ายังยังอยากไปเล่นอุ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังอยากไปเล่นเนี้ยมันกูเลื่อนได้ฮะ
เราญี่ปุ่น เลื่อนได้เลื่อนได้เลื่อนได้
ไม่พังใช่ไหม
เบาๆ เราจะอยู่
อ่ะเข้าไปเลยนะทัดทายทายบีบเลยบีบเลย
บีบเลยเหรอไม่ได้ไม่ได้
โอ
อ่าประมาณนี้
้
มันก็ได้กว้างขึ้นอีกโดยที่ว่าแขกของของของเราก็ไม่ต้องขึ้นไปชั้นสองแล้วก็ปิดทางเดินไปแต่ว่ามันก็ได้กว้าง
เออว่ะ คือแบบป้องกันไม่ให้ขึ้นขึ้นขึ้นไปเวลาขึ้นจะต้องเดินข้ามเนาะอย่างเดียว
ใช่ ใช่ต่อไปก็คือเมื่อกี้เรานั่งกินกันใช่ไหม
เออ
เราก็ยังไม่ทิ้ง concept ของ ความ functional มากๆคือโต๊ะตัวเนี้ยมันสามารถทำเป็นโต๊ะกาแฟก็คือเป็น
อื ม
sofa table ได้หมายถึงว่ามันเป็นโต๊ะต่ำโต๊ะเตี้ยแบบที่บ้านทุกคนมีข้างๆโซฟาเนาะตอนแรกมันปิดเนาะเมื่อกี้เราเปิดละ เราก็ ใส่ตัว ตัวตัวตัวแกนหมุนนี่เข้าไป แล้วก็เริ่มหมุนเลย มันก็จะลง
เฮ้ยมันขึ้นลงได้ด้วยอ่ะ
ใช่ ก็คือมันก็จะกลายเป็นโต๊ะแบบญี่ปุ่นหนักกว่าเดิม
เฮ้ย
ทำเป็นโต๊ะกาแฟได้ หรือบางทีรู้สึกว่ามัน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 บล็อกไงพอมันลงปุ๊บมันรู้สึกว่ามันดูโล่งขึ้นเห็นปะ
นี่
อ่ะเราก็ปิดปุ๊บก็กินข้าวได้
นั่งกินกาแฟ
ทุกอย่างปกติ
แล้วก็แบบ
ใช่ ยังไม่จบนะโต๊ะตัวเนี้ย
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบเนาะโต๊ะตัวเนี้ยไม่ใช่แค่ขึ้นลงได้อย่างเดียว เราต้องการอะไรเรานั่งอยู่กับที่เราไม่ต้องไม่ต้องลุกขึ้นแล้ว เราเปิดลิ้นชักออกมา ข้างในก็คือมีทิชชู่ มีของที่เราต้องการใช้ทุกอย่างก็คือมันมีทั้งฝั่งนี้และฝั่งของนัดด้วยนัดลองเปิดดู แล้วก็เก็บอุปกรณ์
อ่าเครื่องคิดเลข
ทำงานเราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ตอนเช้าเราทำงานแล้วก็ออกขึ้นมาบนโต๊ะเราก็ทำงานเลย
เออว่ะ
ทุกอย่างคืออยู่ตรงนั้น
นี่ทำงานตรงนี้ได้ด้วยนะเนี่ย
ทำได้ด้วยแต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะทำที่มีเก้าอี้มากกว่า
ก็คือทุกอย่างห้องนี้แบบพวกตกแต่งในเลือกเองหมดเลยปะ
ทุกอย่างเลือกเองหมด ทุกชิ้น
คือทุกชิ้นเนี่ยมันมี detail มากเลยนะเนี่ยตรงนี้ก็เปิดเก็บของได้หมดเลยอะ
ใช่ทุกชิ้น ใช่
เนี่ยแล้วแล้วเนี่ย
อยากให้เห็น detail ตรงนี้ด้วยถ่ายมาอธิบายหน่อยนะ
detail ตัวนี้ก็คือเราสเก็ตให้ดีไซเนอร์เขาก็ทำเป็นแบบขึ้นมา เพราะว่าเรารู้สึกว่าข้างนอกให้มันเรียบ แต่เวลาเปิดออกมาหรือเวลาใช้งานมันมี detail เล็กๆ
detail
อ๋อ
ซ่อนอยู่
ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหมตรง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
นี้ใช่ไหม
ที่มันโค้งเนี่ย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 
อ่
อืม
ทะเลาะกับช่างอยู่นานเหมือนกัน
า
เนี่ยเวลาดึงอ่ะมันแบบรู้สึก
ใช่ยังไม่
เหมือนกับว่าห้องมันเล็กแล้วแบบ พอมันมันต้องมี detail ไงเพราะอะไรมัน
โอ้โห
เล็กแล้วมันเห็นได้ชัด
แต่ว่าฝุ่นนี่แบบเกอะเลยนะ
ฝุ่นฝุ่น ฝุ่นฝุ่นอ่ะนัดเอาผ้าเช็ดให้หน่อยดิทั้งห้องเลยเช็ดให้หน่อยช่วยหน่อย ข้างล่างยังไม่หมด
ไม่หมดอีกเหรอ
ยังยังมี
ยังไม่หมดยังไม่หมด แต่เดี๋ยวเราขอเลื่อนตู้กลับไปที่เดิมก่อน
โอเคคือโซฟา so super functional
ก็คือ ตรงเนี้ย
อย่าบอกนะมันเลื่อนได้อีกอ่ะอ๋อใช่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 นี่ไงนี่ไง
เห็นรางไหมเห็นรางไหมนี่คือนี่คือเป็นเป็นหินเป็นหินละ
นี่ไงนี่ไง อ่า
ก็คือตรงเนี้ยฟังก์ชันเราจะให้มันตอบโจทย์ตรงห้องน้ำเนาะเพราะห้องน้ำมันเล็ก เราก็ไม่มีที่เก็บของเราไม่มีที่ยืนแต่งตัวอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้ตรงพื้นที่ตรงเนี้ยมันทำอะไรได้ที่มันลิงก์กับห้องน้ำ
อื
ตากล้องไปดูข้างในเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ม
เป็นตู้เสื้อผ้า
เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อโค้ทก็หยิบหยิบมาใส่แต่จริงๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
อ่า อืม
ก็คือออกมาจากห้องน้ำ
ออกมาห้องน้ำก็ทาครีมอะไรต่างๆแล้วก็เลือกเสื้อผ้า
นั่งใช่ ใช่
อ่าอ่าอ่าเฮ้ยมีกระจกด้วยกระจกแบบ
full height
บานใหญ่นะฮะก็แต่งตัว
ใช่ แต่งเสร็จปุ๊บ ถ้าไม่ได้ขี้เกียจมากก็ก็ดันน้องกลับเข้าไป เนาะ
อืม
แล้วน้องก็ปิดไฟเองด้วย
ก็ดันกลับ
auto
มาไม่เราต้องปิดเองสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ใกล้ๆไม่เป็นไรเราก็ปิดไปเนาะ
คือเมื่อกี้มาร์คพูดถึงเรื่องไฟใช่ป่ะเราชอบ lighting ของที่นี่มากแบบไฟ แอล อี ดี มีการซ่อนในเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเรามองแบบกล้องจากตรงนี้ใช่ป่ะมันซ่อนแบบข้างใต้อะมันทำให้ mood มัน
อืม
มันดีอ่ะ
เมื่อกี้เราเลื่อนตู้ออกมาแล้วมันยังไม่หมดดู
ขอเดาขอเดาขอเดา
อ่ะดาวว่ามา
มันเก็บของเป็นสัดส่วนใช่ไหมเก็บของได้
ถูกต้องมาเก็บ มาเก็บของนี่เดี๋ยวต้องเปิดก่อนเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะว่าตากล้องดูห้องครัวห้องครัวมันเล็กมาก คือเนี่ยที่ที่เราจะเก็บของมันมันมันมีแค่เนี้ยเราอยากได้อะไรที่มันมาเพิ่มฟังก์ชันในห้องครัว
อืม
มันก็คือตู้ตัวนั้นแหละงงไหมว่ามันจะ
งงตู้ไปเกี่ยวอะไรกับครัว
มันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ใช่ปะ
เออ
ก็เรามีรางไง
อ๋ออย่าบอกนะว่าลากมาถึงตรงนี้
ใช่เราก็ลากไปเลย สุดๆปุ๊บเราก็เปิดขึ้นมาปึ้ม ก็กลายเป็นว่านัดเวลานัดทำกับข้าว
โอ้โห
เสบียงเสบียงตอน work from home เนี่ยก็คือ
เราเสร็จปุ๊บก็คือเราเอามาใช่ไหม
หยิบมาก็ทำตรงนี้ใช่มันก็ได้พื้นที่เพิ่มเหมือนกับตรงหน้าห้องน้ำเมื่อกี้
เราก็มาทำอาหารตรงนี้เลย
ก็ได้ออกมาสมมติหยิบกล่องอะไรมาใส่อาหารแล้วก็อีกแค่ก้าวเดียวอ่ะเราก็ได้
เออว่ะ ห้อง
ใช่ไหมมีฟังก์ชันเพิ่ม
ห้องเขา functional จริงๆนะ
ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ประทับใจอะประทับใจคือปกติจะไม่ค่อยได้แบบ ประทับใจอะไรกับคอนโดอะไรเยอะแยะเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับเราไปเที่ยวมาเยอะแล้วจนแบบก็รู้แล้วว่าเออสไตล์แบบหรูหรา luxury เป็นยังไงหรือว่าห้องแบบ
เป็นยังไง
อะไรเป็นยังไงแต่เนี้ยมันไม่ได้ขายความ
อืม
luxury อะมันขายความ functional แล้วแล้วมันแฝงไปด้วยแบบทุกจุดอะมันใช้งานได้จริงๆ
อืม ใช่เพราะว่าเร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 าเป็นคนคิดเองด้วยเรารู้สึกว่าฟังก์ชันกับเราก็คือมันมันลิงก์กันอยู่แล้วเพราะเราเป็นคน
อืม แล้วคือเหมือนกับห้องเนี้ยไม่ได้ใช้ของแบบแพงเวอร์วังอะไรเลยเหมือนกับใช้ของคุณภาพดีให้มันดูแพงแต่ว่าไม่ได้ใช้ของแพง
ส่งไอเดียไป อืม ใช่ ใช่ใช่
เนาะ
ไปขึ้นข้างบน
นี่นี่โคมไฟโคมไฟ
โคมไฟตัวนี้ก็ญี่ปุ่นเรียบง่ายนี่ของเฮก็คือเป็นสามชิ้นสุดท้ายที่มีในเมืองไทย
จริงปะ
เราโชคดีมากที่เราไปได้มา Can you turn off the light?
เฮ้ย
ก็คือ
เฮ้ยโอเค Google turn on the light อ่าโอเค Google turn off the light
ขึ้นมาได้เลย ก็ตรงบันไดก็เรียบๆไม่มีอะไรแต่ว่าเราจะมี
อืม
ชั้นหนังสือนิดหน่อยเราทำใหม่หมดเลยตู้ตรงเนี้ยที่เราวางของแล้วก็ที่เป็นเป็นราวบันไดแต่เราก็ไม่อยากให้มันเป็นแค่ราวบันได เราก็ทำเป็นที่เก็บของแบบเอกสารต่างๆอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็เก็บหนังสือพวกเอกสารมันก็จะเกี่ยวข้องกันแล้วอ่ะ
ส่วนตรงนี้ล่ะ
กูเปิดปิดได้
ก็เปิดปิดได้
ทุกคนครับห้องข้างบนสวยมากสวยเหมือนแบบสวยเหมือนเป็นห้องตัวอย่างอะดูดินี่ ดูดิ
นี่ก็คือห้องนอนเราเอง ข้างบนก็ไม่มีอะไรเยอะ เราคอนเซปต์ก็คือเรียบๆญี่ปุ่นเป็นแนวแบบ เหมือนนอนสปาตลอดเวลาเพราะว่าเราก็เลยทำเราเราทำม่านมาด้วยเพราะว่า มันมีมันมีแอร์สองตัวเห็นไหม
อ๋อ เออเออถ้าเกิดว่าเราไม่มีม่านมันจะเปลืองแอร์มากเลยเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วเราไม่อยากติดกระจก เราไม่อยากติดกระจกเพราะว่ามันรู้สึก
แต่ม่านก็จะฝุ่นเยอะปะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็ดูดไม่เป็นไรกระจกมันทำให้ห้องแคบแล้วก็เนี่ยปิดผ้าม่านแล้วก็แอร์มันก็ออกไปแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร ปึ๊บ ข้างล่าง พื้นใต้เตียงก็มีที่เก็บของ
จริงปะ หนึ่งสองสาม
ก็ soft close ไปเนาะฝั่งนี้ก็มีมีเหมือนกันหมดเลย นี่ก็เก็บได้หมด อืม แต่ฝั่งนี้มันไม่ soft ละเพราะว่าบานมันหนักก็ต้องส่งเอง ประมาณนี้ครับ แล้วก็เตียงมันเลื่อนได้ เว้ย เฮ้ย ก็คือเราก็เลื่อนอันนี้มาริม
โอ้
แล้วของนัทก็คือ
เฮ้ยมีมีที่เก็บของด้วยอ่ะ
ใช่ถ้านัทเกลียดแล้วมากๆนัทก็เลื่อนไปทางนู้นอีก ก็ออก
อ่ะ
อ่ะนัดนัดเกียรติ
มาอีก
อันนี้เลื่อน
ทายแค่ไหนนัดเลื่อนไปไกลๆเลย
เลื่อนไปไกลที่สุดเท่าที่เกลียด
เลื่อนเกียรติแค่ไหนเหรอ
ก็คือ
พังพัง
ก็คือนัทนัทเกลียดกูมากปุ๊บแล้วตรงกลางมันก็จะมีที่เก็บของเพิ่มมาอีก
เก็บของโอ้โหโอเค
ก็ประมาณนี้
แข็งแรงด้วยเขายืนได้นะ
แล้วก็ตรงนั้นคือมุมแต่งตัวของเราก็คือเราทำเป็น open ก็คือตอนเช้าตื่นมาก็คืออาบน้ำเสร็จขึ้นมาก็แต่งตัวได้เลย
อ๋อ คือที่มีม่านเพราะว่าไม่ให้แอร์มันออกนั่นเองใช่ไหม
ใช่ แต่มันก็สามารถเล่นอะไรได้เยอะเลยม่านเนี่ย มันก็ปิดเวลาเราแต่งตัวก็ได้ ห้องตรงข้ามจะได้ไม่เห็น ตรงนี้ก็เก็บของนู่นนี่นั่นเนาะ ลิ้นชักทั่วไป ส่วนใหญ่ของที่เราใช้ตรงห้องข้างบนจะเป็นมูจิหมดเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าคุณภาพมันโอเค แล้วก็รูปลักษณ์มันต่างๆ มันอยู่ได้อยู่ได้ยาว ใช้แล้วก็
เข้ากับธีม
คุมเข้าเข้ากับธีมด้วย แล้วก็ มูจิมันเป็นแนวแบบ for living อยู่ละ สังเกตว่าตะกร้าทุกอย่างจะเป็นมูจิหมดเลยนะครับ อ่ะสำหรับชั้นสองก็ประมาณนี้นะ ถึงเวลากินข้าวนะครับ
คอนเซปต์ของวันนี้ใช่ไหมอาหารที่มาให้เตรียมมาก็จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเป็นแบบโอมากาเสะด้งเราแกะให้แกะให้นี่ดูดิ
อืม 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 โอ้โห
โอ้ย เอาไม่ไหวแล้ว
คือกล่องนั้นอะกล่องนั้นมันโหดมากเลยอะ
ดูดิดูดิ ดูดิ โอ้เป็นไง ให้นัทสั่งเรื่องอาหารไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
เห็นไหม
อืม
โอ้ย
อื
โอ้โห
ม
สุดยอด สุดยอด ดูดีมาก
นี่สุดท้ายนะครับ มาพร้อมกิน
ได้เวลาหรือยัง
เดี๋ยวเราสอนนะครับก็คืออันเนี้ยมันเรียกว่าเทมากินะฮะเทมาแปลว่ามือแล้วมากิก็คือโรก็คือเป็นโรแล้วก็
อื้อหื
นี่
อ อื้อหื
นี่
อ
อุนินิดนึงอุนินิดนึงนี่ทูน่าสับนิดหน่อย อืม เหมือนกินที่ร้านเลยอ่ะมันสดสดมากเดี๋ยวลองฟุโตะมากิหน่อย มีครบทุกรสชาตินะครับ หวานเปรี้ยวกรอบชิววี่มีหมดเลยอร่อยมากก็เดี๋ยวนัดกับเพื่อนๆเนี่ยขอตัวกันไปกินก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่านะฮะ ก็สำหรับห้องนี้นะครับ จะเป็นห้องที่มีการตกแต่งแบบ super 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 functional เลยนะครับผม ซึ่งคอนเซปต์ข้างในเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบญี่ปุ่น มินิมอล มีโทนแบบน้ำตาลขาวๆ ไม้ๆนะฮะ แล้วก็ขอบคุณคุณทายมากเลยนะครับ แล้วก็คุณมาร์กนะฮะในการ รีวิวห้องครั้งนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจในการแต่งห้องไปเยอะมากๆเลยนะครับแบบทุกจุดแบบ
อืม
เพราะห้องนี้ให้ทายว่ากี่ตารางเมตร ลองคอมเมนต์ไปข้างล่าง
ประมาณห้าสิบ
ไม่ใช่เยอะเกิน
ไม่ใช่
เยอะเกินเหรอ
เยอะเกิน
สามสิบ
อ่า ประมาณสามสิบสามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ด
สามสิบเองเหรอ เฮ้ยถือว่าน้อยมากเลยนะ
ใช่ แต่ว่าเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่ายังอยู่ในห้องที่มันไม่ได้ไม่ได้แคบมาก แล้วมันสามารถเปลี่ยน space ได้ตามที่เราต้องการตามที่เราใช้งาน
อ๋อโอเค
มันไม่ได้ fix ตลอดเวลา
แล้วก็สมมติถ้าเกิดว่าคนที่ดูคลิปเนี้ยแล้วอยากจะแบบได้ห้องอย่างเงี้ยสามารถขอแบบไปใช่ไหมมีมีมีแบบให้ปะ
ได้เราเรายินดีเราขายแบบ
ก็คือสมมติใครอยากได้แบบ ทีเนี้ยก็ติดต่อกันเองคือนัทไม่ได้ไม่ได้อะไรจากส่วนนี้ ถ้าเกิดอยากได้ก็เดี๋ยวทิ้ง contact อะไรไว้ให้นะครับ
ได้เลยครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ บ๊ายบาย
ชาสุกพอดีเลย